สวัสดีเจ้า ครัวมะนาวเปรี้ยว by พัชรี วันนี้จะพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มาแกงผักกาดน้อยกันนะเจ้า วันนี้เราจะแกงใส่จิ้นไก่นะเจ้า เป็นไก่เมืองนะเจ้า ไปลงมือทำกันเลยนะเจ้า ใส่พริกแกงที่คั่วแล้วลงไป แล้วก็ตามด้วยไก่นะเจ้า ปรุงรสด้วยผงนัวปลายจ้อน แล้วก็น้ำปลานะเจ้า ตามด้วยเกลือ แล้วก็ใส่รสดีลงไปแหมหนึ่งจ้อน คนให้มันเข้ากันกันนะเจ้า เจ้า เมื่อคั่วไก่หอมได้ตี้แล้วก็เติมน้ำลงไปได้เลยนะเจ้า ใส่ไปพอประมาณนะเจ้า เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้อยู่ที่ห้านาที เอาผักลงไปได้เลยเจ้า ผักกาดน้อยปลูกเองนะเจ้า รอผักมันยุบแหมสักหน่อยแล้วค่อยเติมผักลงไปใหม่ เมื่อคนเข้ากันได้ตี้แล้วก็ปิดฝาแหมรอบหนึ่งนะเจ้า เสร็จแล้วก็ใส่ผักชีกับต้นหอมลงไป แล้วก็ชิมรสชาติได้ตามที่เราเปิงใจ ลำแต้ๆเจ้าแกงกับไก่เมือง เสร็จแล้วเจ้า แกงผักกาดน้อยใส่จิ้นไก่ เพื่อนๆลองทำกันดูนะเจ้า วันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วไว้ปะกันใหม่คลิปหน้านะเจ้า วันนี้สวัสดีเจ้า